ดไปอีก แปะนอนมาให้ทีเด้ อยากได้แปะนอน แต่เคนอนมาแทน เอาสวยดอกนี้พันสี่สี่สิบ โอเคครับผม สวัสดีวัยรุ่นสายเดิมพันครับ ตอนนี้อยู่ในช่องแปะติดปั่นครับ เราอยู่ในค่ายโยดาสล็อตครับ ตอนนี้อยู่หน้าเกม Kaishen Wins นะครับ เกมในค่าย พี จี นะนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาซื้อฟรีสปินสองทีนะครับ เดี๋ยวดูนะว่าเราจะซื้อที่ bet เท่าไหร่นะครับ วันนี้เราขอซื้อที่ bet สี่สิบนะครับ ขอซื้อที่ bet สี่สิบ ซื้อสองทีนะ เดี๋ยวขอเลื่อนตัวหน่อย อ่า จะได้ไม่เกะกะ ใครอยากตามดูที่คอมเมนต์นะนะครับ เดี๋ยวขอซื้อสองทีที่ bet สี่สิบ แล้วเราเล่นหมุนพนันอย่างละอันพอนะครับ มา เราเล่นแค่อย่างละอันพอนะนะครับ ไปฮะ อันหนึ่งผ่านครับ เหลืออันล่าง ถ้าผ่านเล่นเลย สวยครับ มา ไปลุยกันนะครับ สิบหมุนกับคูณสิบครับนะฮะ กับ Kaishen Wins ครับ ลงทุนเที่ยวละ สองพัน นะนะครับ ลงทุนเที่ยวละ สองพัน เดี๋ยวจะดูว่ามีกำไรไหม Kaishen Wins ต้องขอเป็นแปะนอนนะนะครับ มีกำไรแน่ เออ สวยนะครับ ดอกนี้ รอบนี้เงินรางวัลเมกาครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะครับ อีกแปดหมุนนี่ขอเกิน สามพัน ได้ไหม ขอมีกำไรพันหนึ่งพอ พูดไปหนึ่ง เออ มาอะไรก็มาก่อน โอเค scatter มาสองตัวแล้วด้วย อุ้ย คิดว่าใช่ หมด หมดไหลนะครับ เงินรางวัลก้อนโตครับ แปดร้อยสี่สิบ รอบนี้มีกำไรแล้วนะครับ จะมากจะน้อย ดูกันที่หกหมุนนี้นะครับ ลงทุน สองพัน นะนะครับ พูดไปอีก ขอแปะนอนมาได้ไหมเนี่ยนะครับ เจได้ เด็กดอกนี้ เจ็ดร้อยแปดสิบ ไปต่อครับ เหลืออีกสามหมุนนะ เหลืออีกสองหมุนนะนะครับ โอ้โห หมุนสุดท้ายครับ เออ ยังมีแต่ขอบรรทัดแถวแรกหน่อย ไม่ให้ โอเค รอบนี้มีกำไรพันสองนะครับ เราลงทุน สองพัน นะครับ รอบนี้มีกำไรพันสอง เดี๋ยวขอเทสปั่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวดูว่ารอบหลังจะมีกำไรไหมนะครับ รอบแรกกำไรพันสองนะนะครับ ไปเล่นกัน เล่นแค่อย่างละอันนะ เล่นแค่อย่างละเที่ยวนะครับ ไปครับ ผ่านหนึ่งครับ อันล่างขอให้ผ่านฉลุยฉลุยและจบทันที โอเคนะครับ รอบแรกมีกำไรพันสองนะนะครับ เดี๋ยวดูรอบนี้ ขอเท่าทุนก็มีกำไรแล้วนะครับ มีกำไรกลับบ้านแล้วนะครับ พูดไปหนึ่ง อืมยังมีแตก เอาละโอ้โหคิดว่าจะได้ อยากได้วายไม่ใช่อะไรหรอกนะครับลุ้นลุ้นเมื่อกี้ลุ้นวายแตก มาขอบรรทัดแถวแรกหน่อย บรรทัดแถวแรกอยู่ไหน ไม่มาอีก อือหือ วืดไปอีก แปะนอนมาให้ทีเด้ อือหืออยากได้แปะนอน แต่เคนอนมาแทน เอาสวยดอกนี้พันสี่สี่สิบ โอเคนะครับ รอบนี้ปังอยู่นะนะครับ รอบนี้มีกำไรละสี่ร้อยนะครับ เงินรางวัลเมกาครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ รอบนี้มีกำไรสี่ร้อยเดี๋ยวดูกำไรอีกสามหมุนนี้นะครับ ว่าเที่ยวนี้จะได้กำไรเท่าไหร่เท่ารอบแรกไหมนะครับ วืดไป แตกสักอัน โอ้โห ดอกสุดท้ายแปะนอนมา ไม่นอนนะครับ รอบนี้มีกำไรบางๆสี่ร้อย นะครับ ซื้อสองเที่ยวถือว่าประสบความสำเร็จสองเที่ยวนะ รอบแรกมีกำไรพันสอง รอบนี้สี่ร้อยรวมกันเป็นพันหกนะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ขึ้นกับการที่เราเล่นหมุนพนันด้วยนะนะครับ ว่าจะตก ถ้าตกไม่ได้เล่นก็คือ เสียฟรีๆ สองพัน นะนะครับ วันนี้ก็มีกำไรสองเที่ยวเลยนะครับ ใครอยากสนุกอยากปังแบบนี้ดูที่คอมเมนต์นะครับ มาตามกันได้นะครับ ใครที่มาใหม่ยังไม่ได้ติดตามฝากด้วยนะครับ สองช่องทางการติดตาม แปะติดปั่นแล้วก็แปะติดปั่น เอ็กซ์ สอง สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้รักทุกคนครับผม